ไปต่อหวัดดีครับหวัดดีครับหวัดดีครับ ผมหวัดดีครับ อ่าตัวนี้เปิดไว้หลายบันไดนี่
เปิดหาสิบห้า
ห้าสิบห้าครับผม อ่ามาเบิ่งสร้างใหญ่ๆนะครับอ่างัวถึกใหญ่นะครับ ผมนี่ อ่าสไตล์บามันนะครับ ผมสูงใหญ่นะครับหนอกสูงเกือบท่วมหัวนะครับนี่ อ่าส่วนสูงมันประมาณร้อยห้าสิบบวกนะครับ อ่าทายโครงสร้างใหญ่ๆให้เบิ่งนะครับ ผมนี่อ่าของเพิ่นเอามาเปิดราคาไว้นะครับ เดี๋ยวทายข้างหลังให้เบิ่งตัวนี้เป็นงัวถึกนะครับงัวถึกใหญ่สีเข้มนะครับ บามันหนุ่มนะครับนี่ผู้ใดสายขุนนะครับ หาไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ อ่าบ่ควรพลาดนะครับลองศึกษาเบิ่ง อ่าหนังหนาแข้งขาใหญ่นะครับ หางยาวนะครับ ผมอ่าสำหรับตัวนี้สวยงามนะครับ พี่น้อง สวยงามพอสมควรนะครับ นี่โครงสร้างใหญ่ๆเลยนะครับ ผม นะครับ
เอาปากกานะครับปลสี่ห้าสามละเอียดนะครับรถผู้ใดนะครับขอก็ลงมือขยับรถแป๊บนึงนะครับ
อ่า อ่า เปิดไว้เท่าไหร่ครับนี่
สี่ห้าสามละเอียดนะครับ
ห้าหมื่นห้าพันบาทนะครับ ผู้ใดสนใจฝากเบอร์โทรนะครับผม
ศูนย์เก้าสอง
ศูนย์เก้าสอง
เก้าห้าสามหนึ่ง
เก้าห้าสามหนึ่ง
หนึ่งศูนย์หกครับ
หนึ่งศูนย์หกอ่าคุณหยังครับผม
จูนครับห้อย จูนครับ
ห้อยจูนเนอะในห้อยจูนนะครับ เคยทายเพิ่นอยู่จำซื้อเพิ่นบ่ได้ต้องถามซุมือละ <laughs> ในห้อยจูนเปิดไว้ห้าหมื่นห้า นะครับ ผมสำหรับโครงสร้างใหญ่ๆนี่พี่รองต่อรองโทรมาต่อรองเพิ่นเด้อครับ อ่าเพิ่นก็ขายได้เพิ่นก็ขายนะครับ ราคาคุยกันได้ต่อรองกันได้นะครับ ผมสำหรับโครงสร้างใหญ่ๆตัวนี้นะครับ อืมสวยงามนะครับพี่น้อง นะครับ ผมผู้ใดหาอยู่บ่ควรพลาดนะครับ ต่อรองกันเอานะครับ ไปเป็นพ่อพันธุ์จ่าฝูงได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับผม อ่ะ ไปต่ออีกเรื่อยๆนะครับพี่น้อง